กำลังถ่ายทำวิดีโออยู่
สาธุสาธุสาธุ เป็นจริงๆนะมั้ง <laughs> ดู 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 ถ้าได้จริงๆก็ ระเบิดระเบ้อแล้วโปร่งใส ซื่อสัตย์มีคุณธรรมนำความรู้คู่พัฒนาเลย แค่นั้นเอง ไปแล้วเธอ
2 โมงกว่าเลยนะเนี่ย
ไป กำลังใจ
จับเพิ่มได้เลยค่ะอาจารย์ อุ้ย
บัตรประชาชนนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ค่ะ
ดูมาดู เจ้าหน้าที่ก่อนดีมั้ง ใช่ไหม
ทุกฉบับรับรองสำเนาด้วยค่ะ อันนี้ภาษีแก
หมดยัง 09.19 น.
เย้ เบอร์ 4 ค่ะ
ไอ้ยากก็ลาไม่ไหวแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับคนที่มีสิทธิ์ลงนะครับเบอร์ 4นะครับ
ค่ะเชิญค่ะท่านอาจารย์
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ชำระค่าสมัครใช่ไหมคะ
ฮะ
ชำระค่าสมัคร
นั่นแหละค่ะนั่นแหละ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วตังค์ให้เรานับเลยค่ะ
ชั่วโมงจะเสร็จไหมเนี่ย
วันนี้รับไปทั้งวัน
บอกให้เซ็นครับ
โอ้แกบอก ไม่แก เดี๋ยวแกจะได้ไป ทัน
ไม่เหรียญ10เหรียญ5เหรียญ2 บาท มีหมดนะครับ
น่าจะอยู่ในกระป๋อง
ไม่มันทุกทีสายตาไง ก็เวลาปกติเขากดถูกแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเรา 6116263
โชคดีนะครับนายกครับโชคดีครับ
แล้วแกไปเอา
คืออยากมารับใช้ประชาชนเพื่อ การพัฒนาตำบลซับเปิบให้มีความเจริญ รุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปครับ
เขียนว่าเสะสมเงินเหรียญยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
สะสมเงินเหรียญมาตั้งแต่เกษียณอายุราชการปี 56 นะครับ สะสมมา 8 ปีเพื่อที่จะมาสมัครนายกอบต.ตำบลซับเปิบ ในวันนี้วันที่ 12 ตุลาคม 2564 เนี่ยนะครับ
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
เป็นจำนวนเงิน 2,500 บาทครับ
แล้วก่อนจะเข้ามาในอบต.มีการทำยังไงบ้างฮะ
ก็มี คือทำความเคารพผมสีหน้า ก่อนการจะเข้าประตูอบต.ตำบลซับเปิบนะครับแต่พอทำความเคารพผมสีหน้าแล้วก็มาขอ เข้ามา ศาลพระภูมิเจ้าที่ของอบต.ตำบลซับเปิบนะครับ พอต่อไปก็ไป ขอพรจาก พระพุทธในห้องประชุม ที่รับสมัครครับ
แล้วเป็นยังไงครับบรรยากาศมาสมัครวันนี้
มาสมัครวันนี้ก็เงียบเหงาหน่อยครับมีมาเล็กน้อยครับเพราะเป็นวันที่2ครับ
แล้วในสโลแกนของอาจารย์คือยังไงฮะ
สโลแกนของผมก็คือมุ่งมั่นพัฒนา ไม่แสวงหาผลประโยชน์จริงใจ พบง่าย อาสารับใช้ประชาชนครับ